ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับผม NonghXmp เหมือนเดิมนะครับ เราอยู่กันในเกม Pokeland นะครับ หรือว่า PokeSaga เซิร์ฟอังกฤษนั่นเอง คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว Resonance White Kyurem นะครับตัวเดียวนะใช้ตัวเดียว คลิปก่อนหน้านี้เคยรีวิวไป 2 ตัวนะครับ Black White นะครับ อันนี้เป็น White ตัวเดียว ผมเอามายืนกับ ลาติออสแล้วก็ลาติอัสนะครับที่เป็นร่าง Master หรือว่าร่าง Overload นั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูค่า status คร่าวๆนะครับที่จริงก็เคยรีวิวแล้วก็อธิบายไปแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ของหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ค่าพลังต่อสู้โดยรวมนี้อยู่ที่ 63 ล้านนะค่า status ก็ตามนี้เลย นิสัยที่ใช้เป็นโบราณนะบวกเพิ่ม Special Attack 10% White นี่จะเป็นสาย Special Attack นะครับ SP.ATK ส่วน Black เนี่ยจะเป็นสาย Attack นะครับ P.ATK เนาะคุณสมบัติที่ 1 2 3 4 นะเดี๋ยวเรามาดูกัน คุณสมบัติที่ 1 เนี่ยเป็นการเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายคิเนาะ 20%มีผล 2 turn หรือว่า 2 รอบนั่นเอง คุณสมบัติที่ 2 ก็เป็นคุณสมบัติติดตัวเขาเหมือนกันนะครับ เพิ่มความเร็ว 100%มีผล 3 turn คุณสมบัติที่ 3 นี่ก็เป็นการลดความเสียหายชนะธาตุลง 20%นะครับ แล้วก็คุณสมบัติที่ 4 นี้เป็นคุณสมบัติติดตัวเขานะ เพิ่ม damage 24%นะครับ Special Attack แล้วก็เพิ่มความเร็ว 15%นะครับในส่วนของค่าความสัมพันธ์นะมีบวกเพิ่ม damage เนาะบวกเพิ่มพลังป้องกันนะแล้วก็บวกเพิ่มความเร็ว ค่าพลังสายฟ้านี้ล้างติดครบทุกช่องนะบวกเพิ่มไป 22,790 ค่าความสนิทบวกเพิ่ม 120 นะครับแล้วก็ค่าการฝึกนี้บวกเพิ่ม 40 นะ level max แล้ว อาวุธที่ใส่นี่ก็ใส่เป็นเขี้ยวเพิ่ม speed นะครับ เพิ่ม speed 19%เนาะสำหรับ Pokemon ที่ใส่ แล้วก็มีโอกาส 40%นะครับที่จะเพิ่มความเร็ว 100%มีผล 1 turn ประดับที่ใส่ก็ใส่เป็นประดับเซตโฮโอบัวแดงนะครับ ก็ป้องกันการตายได้ 1 ครั้งเนาะ ในส่วนของ skill ที่ใช้นะครับ ultimate นี้สร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งนะครับ skill ที่ 3 นี้เป็นความเสียหายธาตุไฟ เวลาเขาใช้ skill เนี่ยมันจะทำให้ Pokemon ติด debuff เผาไหม้นะครับ ถ้าติด debuff เผาไหม้แล้วเวลาเขาใช้ skill ใส่เนี่ยมันก็จะแรงขึ้นเนาะ skill ที่ 2 นี้เป็นความเสียหายธาตุน้ำแข็งนะครับ skill ที่ 1 นี่เป็นความเสียหายธาตุมังกร ส่วน skill ที่ตัวเนี่ยถ้าเขายืนคู่แบ็กนะครับหรือว่าไว้ยืนคู่กับแบ็กหรือแบ็กยืนคู่กับไว้เนี่ยมันก็จะเพิ่ม damage แล้วก็พลังป้องกันนะครับ ตามนี้เลย ในส่วนของการเรียน skill นะที่ใส่ก็มีบำบัดด้วยดอกไม้นะครับ มีเพิ่ม damage เนาะเพิ่มความเร็ว มีเพิ่มค่าความโกรธนะครับ มีได้รับเกราะป้องกันการโจมตี1ครั้ง มีเพิ่มอัตราการฟื้นฟูเลือด เพิ่มคินะครับ มีเปลี่ยนความเสียหายเป็นเลือดเนาะมีสังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็มีเพิ่มพลังป้องกันด้วยนิดๆหน่อยๆเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ตัวช่วยเหลือนี้ใช้เป็นมิวทูไวนะ พลังบริเวณใช้เป็นสีส้มนะครับ ตาใช้เป็นตาน้ำตกอ้าวกดออกซะงั้น โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบการต่อสู้กันเลย ตรงไหนดีตรงนี้นะครับ ถามว่าใช้แบบนี้ดีไหม มันก็ดีคนละแบบนะ ผมก็เห็นในเซิร์ฟอังกฤษเนี่ยเขาก็ใช้กันอยู่นะครับ มันก็ดีคนละแบบนั่นแหละ มันไม่ได้ fix ตายตัวไง มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ อยู่ที่ความสุขของเราอะ <laughs> ใช้แบบไหนมีความสุขก็ใช้แบบนั้นแหละนะครับ บางทีอาจจะแบบว่า มีของหรือว่ามีงบประมาณทำได้แค่ไว้ตัวเดียวอย่างนี้นะครับ ก็ใช้เป็นแบบนี้ก็ได้ เซิร์ฟอังกฤษนี้ค่อนข้างที่จะหา Pokemon ง่ายกว่านะครับร่าง master ก็ทำง่ายกว่านะ บวกกับ item อื่นๆนะครับ ก็หาได้ง่ายกว่า โอเค ใช้เป็น skill ที่ 3 นะครับธาตุไฟ โอ้โห ทีเดียวหายไปเลยนะ กดพลัง Z หรือว่าพลัง R นะครับ ultimate ไปเลย ทีเดียวยังไงก็หายนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ Resonance White Kyurem เป็นตัว damage หลักนะครับ ใน ID ผมนะ แต่ที่เห็นพลังมันเยอะๆเนี่ย อย่าเพิ่งไปตัดสินใจนะครับว่าค่า status มันจะเยอะ ที่ค่าพลังโดยรวมมันเยอะเนี่ย เพราะว่า มันบวกค่าคุณสมบัตินะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ item ต่างๆ คุณสมบัติต่างๆนะครับ มันก็เลยดูเยอะไง โอเค ultimate ไปก่อนนะครับ ปลดโล่ป้องกันการโจมตีของศัตรูก่อน ใช้เป็น skill ที่ 1 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่า status เรานะ ความเร็วอยู่ที่ 800,000 นะครับ damage อยู่ที่ 7 ล้าน พลังป้องกันเนี่ยผมตีเป็น 1 ล้านละกันเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใช้เป็น skill ที่ 3 นะธาตุไฟ แล้วก็ skill ที่ 2 ครับธาตุน้ำแข็ง ถามว่าจัดทีมแบบนี้มันดีไหม ก็อย่างที่บอกมันก็ดีนะครับ ดี <laughs> มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนั่นแหละ แต่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แรงเหมือนกัน แต่แค่ว่ามันจะเสียผลประโยชน์ทางด้าน damage ที่ได้มาจาก Black นะครับ แล้วก็ โอกาสไม่ใช่โอกาสสิ เป็นการออก skill ได้ใน turn ถัดไปนะครับ มันจะเสียโอกาสตรงนั้นไป แต่ถ้าจับคู่แบบนี้มันก็ดีไปอย่างนะครับ ก็ป้องกันการตายได้1ครั้ง บวกกับประดับที่เราใส่ แล้วก็ damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับลาติออสกับลาติอัสก็สามารถ heal ให้ได้ตลอดเนาะ พูดง่ายๆคือมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ แต่ถ้าให้ดีที่สุดเนาะสำหรับส่วนตัวผมนะ ก็คงต้องยืนคู่กันนั่นแหละนะครับ ระหว่าง Black กับ White แต่ใช้เป็นประมาณนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมเอาไว้ฟาร์ม Pokemon วุ่นวายนะ มันตีแรงนะครับ ตีแรง เนี่ยเพราะว่า damage ที่ได้มาเห็นไหม ก็ ประมาณ 4 ล้านนะครับ ความเร็วอยู่ที่เกือบล้านเนาะ แต่มันก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้นี้อยู่ที่ 4 ล้าน ตอนนี้อยู่ที่ 7 ล้านแล้วนะครับ มีลาติออสกับลาติอัสอยู่ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะ นี่ขนาดลาติออสกับลาติอัสยังไม่ฮิวให้เลยนะครับ คือความเร็วมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะไง ตัวลาติออสกับลาติอัสนี่ก็ไม่ค่อยได้ออก skill เท่าไหร่นะครับ ดูดิ 70,000 อะ <laughs> ความเร็วอยู่ที่ 70,000 นะครับลาติออสกับลาติอัส ไว้ผมนี่ความเร็วแปะล้านอะมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ support กันเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวลาติออสกับลาติอัสเนี่ยถ้าถูก Pokemon ศัตรูโจมตีมานะครับ มันจะมีโอกาสที่จะได้เคลื่อนไหวเลยนะ เนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ว้าว โอเค ก็ใช้เป็น skill ที่ 3 ก่อนนะครับธาตุไฟ ใช้เป็น skill ที่ 1 ครับ อีกครั้งนะครับ ฉีดไป <laughs> ตายรัวๆเลยนะครับ แล้วก็ปิดฉากด้วย ultimate นะครับ ก็ยังง่ายๆอยู่นะ สบายๆ เดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่าจะเจอคู่ปรับด่านไหนนะ ถ้าเจอคู่ปรับที่พลังเท่าๆกันนี้น่าจะสู้ยากนะผมว่า เพราะว่าค่า status เขามันค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้เป็น skill ที่ 2 ไปก่อนนะครับ ปลดโล่ป้องกันการโจมตีของศัตรู แล้วก็ใช้เป็น skill ที่ 3 นะครับธาตุไฟ skill ที่ 1 นะครับ ฉีดมังธาตุมังกรไป เฮ้ย เขามีประดับเซนโฮโออ่ะเมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับ ธาตุที่ 1 อีกครั้ง แล้วก็ปิดฉากด้วย skill ที่ 3 นะครับธาตุไฟ ก็แรงอยู่นะครับ จับทีมแบบนี้นะ แต่มันก็ยังแรงไม่ค่อยสุดเท่าไหร่อะ <laughs> แต่ผมก็ชอบนะ แบบนี้ก็ชอบเหมือนกัน ว้าว ultimate ไปเลย โอ้โห ตายไปเลยนะครับ แรงมาก ปิดฉากด้วย skill ที่ 1 นะครับท่ามังกร แต่ไม่แรงเท่าเดียก้านะ ท่ามังกรอะ เดียนก้านะชื่อเต็มมัน แต่เราเรียกแบบ ติดปากกันอะเดียก้าเดียก้าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะแจกชิป master ของไคโอก้านะครับคิดว่านะคิดว่าเพราะว่าโดยปกติเนี่ยถ้ามี Pokemon ตัวใหม่ที่อัพเข้ามานะที่เป็นแบบตำนานอ่ะ มันจะ แจกชิปให้เรานะครับไม่ว่าจะเป็นชิปธรรมดาหรือว่าชิป master เนาะ อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะแจกนะเพราะว่ามันก็แจกทุกครั้งอ่ะเซิร์ฟอังกฤษ สำหรับ Pokemon ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับแต่ว่าอาทิตย์เนี้ยมันแจกตัวเมตันก่อนนะครับ ที่เป็นชิป master นะที่ผมได้อัปเดตคลิปไป แต่ที่หน้าน่าจะมีชิปไคโอก้านะครับต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค ultimate ไปเลย ใช้เป็น skill ที่ 3 นะครับธาตุไฟ skill ที่ 1 ครับฉีดท่ามังกรไปปิดฉากด้วย skill ที่ 2 นะครับ ลมหายใจน้ำแข็งนะที่จริงมันต้องเป็นลมหายใจมังกรนะครับเพราะว่าตัวมันเป็นมังกรไง Pokemon เขาค่อนข้างธรรมดานะครับแต่ว่าพลังเยอะมาก ถึกนะครับเนี่ยดูค่า status เขาดิ ตัวพลังป้องกันนี่เท่าไหร่เนี่ยเป็นล้านนะครับ <laughs> โคตรเยอะนะครับเพราะว่าถ้า damage เราไม่พอเนี่ยถึงแม้ว่า Pokemon เขาจะธรรมดาแต่ถ้า damage เราไม่พอเราก็ตีเขาไม่ตายนะครับ ultimate ไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซตนี้หรือว่าทีมนี้นะ เอาไปปรับใช้กันได้นะครับเผื่อเพื่อนๆมีแค่ตัวเดียวไง แล้วก็เห็นมี เพื่อนบางคนนะครับถามมาว่า เซิร์ฟอังกฤษเนี่ยหรือว่าเกมเนี่ยมันจะปิดตัวลงตอนไหนนะครับอันนี้ไม่รู้นะแต่บอกได้เลยว่าอีกนานนะครับไม่เร็วๆนี้แน่ <laughs> ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่ อีกนานอีกนาน อ่ะให้ฮูป้าเขาได้ออก skill หน่อยนะครับ ได้ออก skill ไหมฮูป้าโอ้โห <laughs> speed เขาตามเราเยอะนะครับ เลยไม่ได้ออก skill สักทีโอ้โหดูดิ ความเร็วเรานี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่เท่าไหร่800,000 900,000นะครับ 1,200,000นะเมื่อกี้นี้ล่าสุด Damage เราก็อยู่ที่ประมาณ4ล้านถึง 7-8 ล้านนะครับประมาณนี้ก็ไม่ถือว่าเยอะนะไม่ถือว่าเยอะ พอดีพอดีนะครับสำหรับเซิร์ฟเถื่อนนะ <laughs> ที่ผมบอกว่าเซิร์ฟเถื่อนนี่คืออะไรคือมันมหาเทพเยอะมากนะครับเซิร์ฟอังกฤษเนี่ย มีแต่เทพทูทั้งนั้นนะ โคตรมหาเทพอะ อย่าได้คิดที่จะไปเติมเงินสู้นะครับ สู้ยากมาก ถ้าไม่รวยจริงหรือว่าไม่มีเงินจริงๆนะ เซิร์ฟอังกฤษนี่เป็นอะไรที่แบบเถื่อนมาก มา ultimate ไปก่อนนะครับจะได้ปลดโล่ป้องกันการโจมตีของศัตรู โอเคใช้เป็น skill ที่1นะครับท่ามังกร อันนี้ก็ skill ที่3นะครับธาตุไฟ โอ้โหมิวทูก็ <laughs> ไม่ได้ออกอีกแล้วนะครับ skill เพราะว่าความเร็วเขาอยู่ที่ 170,000นะของเราอะ โอ้โห1.2 ล้าน 1.3 ล้านนะครับอะไรจะขนาดนั้น <laughs> damage อยู่ที่เท่าไหร่8ล้านนะครับเมื่อกี้เอาคลิกไม่ได้อะเอาใหม่8ล้าน พลังป้องกันเราอยู่ที่2ล้านนะครับโอ้โหเยอะมากเลยนะ ultimate ไปเลย แต่เขาถึกมากนะครับ โอ้โห พลังป้องกันเขาก็อยู่ที่2ล้านเหมือนกันนะครับสุดๆอ่ะกดพลัง Z หรือว่าพลัง R นะครับแล้วก็ใช้เป็น skill ที่3นะธาตุไฟ คือถึงแบบ ค่าความเร็วหรือว่า damage เขาอ่ะมันน้อยกว่าเราใช่ไหมแต่ค่าพลังป้องกันเขาเยอะมากนะครับอย่างที่บอกไป ถ้า damage เราไม่เพียงพอแล้วก็ฆ่าเขาไม่ตายนะครับ ว้าวพลังโดยรวมอยู่ที่200ล้านนะวันนี้ ultimate ไปเลย ใช้เป็น skill ที่1นะครับท่ามังกร แล้วก็ปิดฉากด้วย ultimate อีกครั้งนะครับ กดดูค่า status ไม่ทันซะงั้นนะ เดี๋ยวกดกวาดล้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อน บางทีลืมอ่ะ ลืมบ่อยนะครับลืมบ่อย โอ้โหไม่ได้สีทองสีม่วงเลย วันนี้รู้สึกว่าดวงไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ มา เอาจัดทีมใหม่ซะงั้นน่ะ ทำไมมันไม่ fix ให้แบบที่เราจัดเลยวะ เนี่ย ใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะ <laughs> อย่างที่บอกนะครับเซตนี้ผมเอาไว้ฟาร์ม Pokemon วุ่นวายนะมันจะได้ตีแบบใน turn เดียวตายเลยนะครับ skill ทีเดียวตายเลย ultimate ไปเอาใช้ยังใช้ไม่ได้ลืมไป <laughs> โอเคใช้เป็น skill ที่2นะครับแล้วก็ปิดฉากด้วย ultimate เนาะง่ายๆนะครับสบายๆ อย่างที่บอกนะครับ confirm ว่าเซิร์ฟอังกฤษเนี่ยมันหา item ได้ง่ายกว่านะครับ หาง่ายกว่าเซิร์ฟไทยเยอะ แต่บาง item มันก็ใช้ item แลก item ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ธรรมดาเนาะแต่อย่างน้อยก็เซิร์ฟอังกฤษเนี่ยมี สิ่งที่เราอยากได้นะครับ หมายถึงว่า item ที่เราอยากได้มีให้แลกอะนะครับ แต่เซิร์ฟไทยนี่แบบ เฮ้ยไม่พูดดีกว่านะครับ <laughs> ผมไม่ได้เข้าเกมมานี่น่าจะเดือนหนึ่งแล้วมั้งผมว่า ไม่ได้เข้าเลยนะครับ ไม่ได้เล่นเลย ไม่ได้ติดตามข่าวสารด้วยนะเฮ้ยอันนี้น่าจะเจอคู่ปรับหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูชื่อก่อน ไม่แน่ใจนะจำชื่อไม่ได้ ไม่มีน่าเบื่อนะครับสำหรับเซิร์ฟอังกฤษนะ เพราะว่ากิจกรรมมันหมุนเวียนเปลี่ยนตลอดนะ นานสุด 2 วันนะครับ เร็วสุด 1 วันวันต่อวันน่ะ โอเค ultimate ไปเลย เดี๋ยวเราต้องรีบฆ่าหมาสีฟ้าก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายนะครับ อีกครั้ง หมาสีแดงหน้านี้ โอเค กดพลัง Z หรือว่าพลัง R นะครับ กดใช้พลังบริเวณไปละ ultimate ไปเลย หมาสีแดงโคตรถึกอะ โอ้ ตัวอาซูเขาก็ถึกนะครับ มันสามารถป้องกัน skill ได้1ครั้งหรือเปล่าผิดฉากด้วย skill ที่1นะครับท่ามังกร โอ้ ถ้าค่า status เขาไม่ตามตัวนี้เราน่าจะแพ้นะเมื่อกี้ อันนี้ก็คู่ปรับหรือเปล่า รู้สึกว่าคู่ต่อสู้เรามันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับครั้งที่2นะ ในการกดกวาดล้างเข้ามาต่อสู้ SDQ นะครับ ชื่อเขา โอเค กดใช้เบอร์รี่ไปก่อนนะ ป้องกันไปก่อน กดพลัง Z หรือว่าพลัง R นะครับ ultimate ไป โอ้โห แทบไม่เข้านะครับ <laughs> ใช้เป็น โอ้โห ตายไปเลยนะครับ แรงมาก โอ้โห <laughs> ไม่น่าจะสู้ได้นะครับ โคตรถึกเลยนะ เรา skill ไม่เข้านะครับ เดี๋ยวต้องเอา อะไรนะ แบ็กมาช่วยนะครับ แบ็กมาช่วย เดี๋ยวขอชุบชีวิตก่อน ค่า status เขาเยอะพอสมควรนะเมื่อกี้นี้ โอเค เดี๋ยวช่วยเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอยืมตัวมาช่วยก่อนนะ <laughs> ไม่งั้นนี่จะแย่นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบนี้นะ ที่ผมรีวิวพาเกียร์ไป ต้องใช้ตัวช่วยเหลือนะครับ คนเราต้องมีตัวช่วยเหลือนะกดใช้เบอร์รี่ไป ultimate ไปเลย โอเคแล้วก็ใช้เป็น skill ที่2นะครับ เมื่อกี้นี้รู้ไหมว่าผมพลาดอะไร ผมพลาดคือผมไม่กดใช้พลัง Z หรือว่าพลัง R นะครับ เนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้นี้ลืมนะเมื่อกี้ <laughs> ultimate ไปก่อน โอเค กดใช้พลังบริเวณนะครับ พลัง Z พลัง R อีกครั้ง เห็นไหมถ้ามี Black กับ White เนี่ย damage มันจะจัดจ้านกว่านะครับ แต่ที่ผมจัดทีมแบบนี้ก็คืออยากให้เห็นความแตกต่างนะครับ หรือว่าอะไรที่มันไม่ซ้ำอ่ะนะครับ โอเคหลังจากช่วยเสร็จแล้วก็น่าจะหมดหน้าที่นะ เอาตัวเข้ามาปกติ <laughs> เราต้องขอความช่วยเหลือนะครับ โอเคใช้เป็น skill ที่2นะ แล้วก็ ultimate ไป จริงๆถ้าเป็น skill ท่าน้ำแข็งเนี่ยสู้อนุวาคิวเลมไม่ได้นะครับก็คือตัวเมื่อกี้ ศัตรูเมื่อกี้เลยนะครับอนุวาคิวเลม ตัวนั้นใช้ skill ท่าน้ำแข็งได้แรงกว่านะครับไม่ว่าจะเป็น ultimate หรือว่า skill ที่2หรือว่า3นะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะ skill ที่2นะครับ ใช้เป็น skill ที่2นะครับ ทีเดียวตายเลยนะ ปิดฉากด้วย skill ที่1นะท่ามังกร มา โอเค ultimate ไปเลยนะครับโอ้โหทีเดียวจบเลยนะ <laughs> แรงมากนะครับแรงมาก แล้วก็เห็นแวบๆนะครับเห็นแวบๆได้ข่าวมานะ ไอตัวทาปุเลเล่รู้สึกว่ามันจะมีร่าง master ด้วยนะครับซึ่งไม่แน่ใจนะแต่ปกติมันไม่มีนะจากที่ผมดูในเซิร์ฟจีนนะ แต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟอังกฤษนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเซิร์ฟอังกฤษนี้ก็ค่อนข้างที่จะดัดแปลงจากเซิร์ฟหลักพอสมควรเนาะ แล้วก็ยังยืนยันนะครับว่าไม่ปิดง่ายๆนะครับ ยังเล่นได้อีกหลายปี <laughs> บอกไว้เลยว่ายังเล่นได้อีกหลายปี คิดว่าเซิร์ฟอังกฤษน่าจะพัฒนาไปต่อแหละนะครับคือเซิร์ฟหลักของเกมเนี้ยก็คือเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาหยุดพัฒนาไปแล้วไงนะครับเขาหยุดพัฒนาไปละ แต่ทีเนี้ยไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟอื่นๆเนี่ยที่มันเป็นตัวเกมเดียวกันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวียดนามเซิร์ฟอังกฤษหรือว่าเซิร์ฟไทยเนี่ย มันจะพัฒนาต่อไปหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยผม confirm ว่าเซิร์ฟอังกฤษน่าจะพัฒนาต่อนะเพราะเห็นแบบมีโพสต์ในกลุ่มด้วยนะครับเรื่องการพัฒนาต่อไปแล้วก็ Pokemon ที่จะเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับใน patch ต่อๆไป ตัวทาปุ เลเล่นะครับก็จะมีร่าง master นะครับที่เพิ่มเข้ามา ไม่รู้ว่าจะมีความสามารถพิเศษอะไรนะครับก็รอติดตามดูกันอีกทีนึง ultimate ไปก่อนเลย ปลดโล่นะปลดโล่ใช้เป็น skill ที่2นะธาตุน้ำแข็ง แล้วก็ ultimate อีกครั้งนะครับปิดฉากไป ด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยด่านที่11โอ้โหเจอคนที่แข็งแกร่งอีกแล้วนะครับ ถ้าเจอคู่ปรับนี้คงต้องได้ใช้ตัวช่วยเหลือนะ <laughs> ว้าว โอเคใช้เป็น skill ที่2ไปก่อนนะครับ โอ้โหแรงมากนะมิวทูแต่ก็ยังแรงไม่พอนะ กดใช้พลัง Z หรือว่าพลัง R นะครับแล้วก็ ultimate ไปเลย โอเค ใช้เป็น skill ที่3นะครับธาตุไฟ กดพลังบริเวณนะครับแล้วก็ ultimate อีกครั้ง โอ้โหมิวไม่ตายนะเราจะตายเองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เรายังมีประดับเซตโฮโออยู่นะครับ โอเคปิดฉากด้วย skill ที่3นะธาตุไฟ เกือบตายเกือบตาย มิวก็ skill แรงมากนะครับผมโดนไปทีนึงนี้ครึ่งหลอดเลยนะเมื่อกี้นี้แต่ว่า ผมใส่เรียน skill ไงมันก็เลยแบบเด้งเลือดขึ้นมานะครับ เวลาถึง turn เรามันจะเด้งเลือดขึ้นมา ใส่สังเคราะห์แสงนะครับ ultimate ไปเลยจะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็ใช้เป็น skill ที่2นะครับเพราะว่าเขาเล่นเป็นธาตุพืชไง แพ้ทางน้ำแข็งนะครับพืช เหลืออีก3ด่านสุดท้ายนะครับจะเจอของแข็งหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกัน กลัวว่าด่านสุดท้ายด่านที่15จะเจอของแข็งนะเหมือนรอบที่รีวิวพาเกียร์ <laughs> สู้ไม่ได้นะครับเขาเป็นที่1ของเซิร์ฟเวอร์ผมเลย โอเคใช้เป็น skill ที่1ไป skill ที่3นะครับ แล้วก็ปิดฉากด้วย skill ที่2ลมหายใจน้ำแข็ง skill แห่นั่นเองนะครับเรียกว่า skill แห่มันแห่ไปไง ว้าว มีฮูป้าด้วยนะครับ ก็ระแวงระแวงเหมือนกันนะเวลาเจอมหาเทพ Ultimate ไปก่อนเลย ใช้เป็น skill ที่1นะครับ skill ที่3แล้วก็ปิดฉากด้วย ultimate นะ มาครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ว่าไง เจอของแข็งไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่น่าจะแข็งมากหรอก ว้าว โอเค ใช้เป็น ultimate ไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ใช้เป็น skill ที่1ครับทางมังกร ultimate อีกครั้งนะ หูป้าไม่ได้ขยับบอกเลยเดี๋ยวดูค่า status เขาหน่อย ว้าว คือพลังป้องกันเขามันเยอะนะ damage ก็เยอะด้วย แต่ว่าความเร็วเขามันน้อยไง เห็นไหมดูดิ 60,000 เองนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ 90,000 เออเลขมันกลับกัน <laughs> ดูยังไงวะ ดูเลข9เป็นเลข6เออ โอเค ปิดฉากด้วย skill ที่3นะครับธาตุไฟ ตายไหมไม่ตายนะครับหูป้าเขาถึกอยู่เนาะ ถึกมาก ถือว่าถึกมากนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ การต่อสู้ก็จบลงแล้วนะ ทั้งหมด 30 ครั้งนะครับ ก็ 15บวก15 ไง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Resonance White Kyurem ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากได้ข้อมูลหรือว่าความรู้ในส่วนไหนเนาะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวแล้วก็บอกอีกครั้งหนึ่งเนาะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง NonghXmp ด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อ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 แล้วก็ต่อต่อไปนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ